สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมแบงค์รถมือสองทุกรุ่นนะครับมีรถราคาเบาๆมานำเสนอสักคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับราคาแสนกว่าบาทสมัยป้ายแดงเกือบสองล้านนะครับตัวนี้ คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับจดปี สองพันสิบห้า รถมือเดียวป้ายแดงนะครับโฉม สองพันแปด จดปี สองพันสิบห้า เลยนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เอ ดับเบิลยู ดี ขับสี่นะครับ ขับสี่ล้อเป็นออโต้ดีเซลนะครับเป็นเครื่องดีเซลเกียร์ออโต้ รถพร้อมใช้งานนะครับได้สีขาวด้วยนะครับเป็นตัวท็อปสุด รถเดิมๆนะครับขับทางไกลได้เลยนะครับ เป็นเจ็ดที่นั่งภายในเบาะหนังนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะกระจกไฟฟ้านะครับผม สมัยป้ายแดงเกือบสองล้านนะครับตัวนี้ วันนี้ผมขายแค่แสนกลางๆเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ลองหาดูได้นะครับราคาไม่ต่ำกว่านี้นะครับ ใครสนใจคันนี้ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ไม่สะดวกมาดูรถเรามีบริการส่งถึงบ้านท่านทั่วประเทศไทยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับภาษีไม่ขาด ได้เป็นเครื่องดีเซลด้วยนะครับเหยียบมันๆเลย ไมล์น้อยนะครับวิ่งไป หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร รถพร้อมใช้งานนะครับเอาไปขับได้เลย ใครสายเจ็ดที่นั่งกำลังหาดูรถใช้งานอยู่นะครับลองดูคันนี้นะครับเอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับในการหารถใช้งาน สนใจติดต่อได้ทั้งไลน์และเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับแอดไลน์มาคุยกันนะครับ เบาะหน้าเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับของตัว Captiva โฉมนี้เลยนะครับผม ได้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ เครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม โอเคครับผมใครสนใจก็โทรมานะครับ